สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ คือวันนั้นเนาะอยู่ก็ได้เดินทางไปทำ hand control นะคะ ก็คือแบบเป็นการขับรถเนาะสำหรับผู้ป่วยที่แบบบาดเจ็บไขสันหลังอะไรอย่างเงี้ยไม่สาไม่สามารถใช้ขาเหยียบคันเร่งได้ แล้วก็จะมี hand control นะคะ เป็นเหมือนคันเร่งและเบรกแต่ใช้ได้สำหรับเอ่อรถออโต้เนาะตอนนี้ยูก็มาฝึกแล้วแล้วก็แบบเริ่มรู้สึกว่าอ้ากลับมาขับรถได้แล้วแหละ yiwe อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีแบบ skill อะไรนิดหน่อยที่เราต้องเก็บที่แบบเมื่อก่อนเราแบบเออมันก็สี่ปีแล้วนะที่ yiwe ไม่ได้ขับนะคะ นี่ yiwe ก็จะมาฝึกนะคะ ให้ทุกคนดูว่าการขับ hand control เป็นยังไง การขับครั้งแรกเป็นยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่า yiwe จะรอดไหมกับทริปการขับรถเองค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็เริ่มรู้แล้วว่าต้องทำยังไงกับพวงมาลัย เพราะว่าที่แรก yiwe ก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือเบรกอันไหนคือคันเร่ง แต่ตอนนี้คือแบบว่าโอเคพอพอแบบเข้าใจละว่าเป็นยังไงแล้วก็เริ่มคล่องมือนะคะ ก็แอบปล่อยได้นะคะ นิดนึงนิดนึง ก็รื้อฟื้นเขาเรียกว่าการรื้อฟื้นการขับรถ ก็ตอนนี้ก็พอขับได้แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าออกถนนยังไง เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะอ่าทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ yiwe มีใบขับขี่แล้วนะจ๊ะ
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. Wait, I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air and that we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have Seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. I knew it.
ก็ตอนนี้นะคะก็เนี่ยแหละ ตามที่เห็นนะคะก็คือ ออกถนนใหญ่จ้า แล้วก็โอเคพอได้เนาะแต่จะมีความงงนิดนึงเรื่อง คันเร่งกับเบรก เพราะว่าในหัวมันก็จะมีภวังค์ความว่าใช้เท้าเหยียบสิแล้วใช้สองมือขับอะไรอย่างนี้ แต่ก็คือมันไม่ใช่เราต้องใช้มือเดียวขับ แล้วก็อีกมือก็ต้อง control นะคะ เป็นเหมือนคันเร่งเนาะ แต่ก็ขับได้แล้วแหละ เดี๋ยว ถ้ามีใครแบบว่าแบบ เหมือนยิวเนาะแล้วก็ ขับได้แบบยิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถ้ามี trick อะไรนะคะ ก็ ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ให้ยิวด้วยนะยิวจะได้มี trick ในการขับรถนะคะ ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ช่องบันทึกจากวีแชร์แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจบันทึกจากวีแชร์ด้วยค่ะ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบาย ขับรถก่อน